เดินทางมาถึงคู่ที่ 2 แล้วนะครับในพิกัดฟลายเวท 112 ปอนด์เท่ากันครับ คู่นี้นี่แหมน่าจะตีกันไฟแลบเลยครับมุมแดงนี่เพชรเดินดงบาสทุ่งเขาหลวงนะครับ ส่วนมุมน้ำเงินครับเด่นผาด่างแดงรถดี คู่นี้นี่ไม่รู้ว่าใครสูงกว่าใครเลยแหละครับพี่บอล
โอ้โหถือว่าเป็นเวทรุ่นฟลายเวทครับ112 ปอนด์ที่โอ้โหรูปร่างช่วงชกดีน่ารักด้วยกันทั้งคู่เลยครับอ่ะดูประวัติคร่าวๆกันนิดนึงครับไฟแดงเพชรเดินดงบาสทุ่งเขาหลวงนะครับ นี่ครับนายพัฒนาทรัพย์ชื่น19 ปีครับจากอำเภอหนองบัวแดง เนี่ยแหละครับ60 ครั้งชนะ50 แพ้8แล้วก็เสมอ2 ครั้งครับ
โอ้โหรูปร่างช่วงชกนะครับใกล้เคียงกันเลยนะครับซ้ายกับขวาอีกแล้วนะครับคู่นี้มาดูว่าฝ่ายแดงนี่ซ้ายก็ถือว่าหนักแรงเลยนะครับเพชรเดินดงเด่นผาด่างในก็ แข็งนะครับตีเจ็บนะครับมาดูกันแล้วครับว่าใครจะตีใครแล้วครับมวยคู่นี้รูปร่างก็ได้กันด้วยครับ
เป็นนักชกที่อยู่ในพิกัดฟลายเวทที่โอ้โหสูงจริงๆไงครับตามสายตาต้องมี 172 เป็นอย่างน้อยด้วยนะครับ ทั้งเพชรเดินดงแล้วก็เด่นผาด่างครับ กรรมการนรินทร์ผ่องอิรันชี้ขาดด้านบนครับผลงานล่าสุดเพชรเดินดงนี่ก็แพ้ให้กับธีรพงษ์ไกรศิริภพบ็อกซิ่งครับที่วิกรังสิต ส่วนเด่นผาด่างก็แพ้ให้กับมังกรเพชรก๊อฟไซมูลสนุกเกอร์คลับ แต่ฟอร์มล่าสุดแพ้ทั้งคู่เลยครับเอาเดี๋ยวคู่นี้มีโอกาสไม่ครบยกครับ
โอ้โห
อาวุธหนักแรงเลยครับพี่บอล
ครับคุณรอสมาอย่างนี้แจ้งรางวัลจากแอนตาซินก่อนนะครับเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอย แอนตาซินมีรางวัลมอบให้ 10,000 บาทถ้าเป็นจระเข้ฟาดหางนี่รับไปถึง 30,000 บาทด้วยกันครับและกรณีนักชกที่มีแผลแตกครับแอนตาซินก็จะมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละ500 บาทด้วยกันต้องขอบคุณครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นนะครับพร้อมโดยท่านนายฮังวินัยวีระพุชชงผู้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดแล้วก็มีข่าวประชาสัมพันธ์มาครับจากมูลนิธิวีระพุชชงนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ 26 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับคุณวินัยพร้อมด้วยคุณนวลละอวีระพุชชงประธานมูลนิธิวีระพุชชงนะครับโดยบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดพร้อมด้วยครอบครัวได้เป็นประธานจัดงานกฐินสามัคคีสมทบทุนบูรณะปฏิสังขรณ์วิหารหลวงพ่อโตซัมปอกงแล้วก็ได้สร้างอุโบสถณวัดจีนปอเองหรือว่าวัดจีนซัมปอกงครับที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีซึ่งมีท่านพระอาจารย์จีนคณานัทจีนพรตนะครับหรือว่าพระอาจารย์เย็นงี้ท่านเจ้าอาวาสวัดมังกรกำมลาวาสนะครับท่านก็เป็นประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์แล้วก็มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีครับก็เป็นประธานฝ่ายฆราวาสซึ่งการทำบุญทอดกฐินสามัคคีต่อเนื่องเป็นปีที่2แล้วนะครับสำหรับปีนี้ยอดกฐินที่ได้เป็นเงิน 20,209,276 บาทนะครับออกก็ยอดกฐินรวม2ปีนี่เป็นเงินกว่า40ล้านบาทครับนี่ครับการทำบุญทอดกฐินของมูลนิธิวีระพุทธชงนะครับโดยบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดครับ
เอาละครับคู่นี้ซ้ายกับขวานะครับใครหลุดใครหลวมนี่ก็โดนทันทีนะครับดูว่าอาวุธมวยนี่คล้ายกันนะครับเพียงแต่ว่าต่างกันตรงซ้ายกับขวาเท่านั้นนะครับแล้วก็ชิงกันออกในก็ถือว่าใกล้เคียงครับ น่าจะเบียดสู้กันอย่างสนุกเพียงยกแรกก็เริ่มออกอาวุธกันหนักๆแบบนี้แล้วนะครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่2
ซิงค์แอลแคนาทีนและสมสกัดขวดใหญ่แค่10 บาทครับต้องขอบคุณนะครับ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนขอบคุณ CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชน True Corporation ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกันผลิตภัณฑ์ CP ธุรกิจ5ดาวสร้างงานสร้างอาชีพโทร 02-800-8000 ผลิตภัณฑ์ไฮพอกเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอกบริษัท CP เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายและในวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับ GSV มวยไทยพร้อมด้วยสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับคู่นี้นะครับดูว่าเพชรเดินดงนี่จังหวะชกตั้งรับก็จริงนะครับแต่ซ้ายนี่ออกมาแต่ละเม็ดหนักๆแรงๆทั้งนั้นนะครับ วงในนะครับต้องเบียดแล้วนะครับฝ่ายน้ำเงินเอามาดูนะครับว่าจะเบียดได้ขนาดไหนนะครับเด่นผาด่างพยายามจะเบียดจะปล้ำในแต่ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นะครับถ้ามาทรงนี้นะครับนิ่งด้วยนะครับไม่มีตกใจเลยนะครับ
ออกอาวุธกันแรงมากเลยครับนี่ยก2เท่านั้นครับมีศอก คีบครับทางด้านเด่นผาด่างคีบครับ ยัดเข่าเข้าไปครับเพชรเดินดงนี่ซ้อมอยู่ค่ายมวยบาทุ่งเขาหลวงนะครับที่101ส่วนน้ำเงินเด่นผาด่างนี่ซ้อมอยู่ธรรมศาสตร์คลองหลวงครับ โอ้ช่วงชกนี่ได้เสียจริงๆครับพี่บอล
ครับนี่ครับโอ้ยเสียบไป เด่นผาด่างโอ้ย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 มาเอียงเอียงเอียงเหมือนกันครับไฟแดงเพชรเดินดง
โอ้โหเอาละครับไม่ใช่มีแต่เข่านะครับมีศอกสลับด้วยนะครับ มาดูกันนะครับว่าเด่นผาด่างพยายามจะเบียดแล้วโดนคืนเหมือนกันโอ้โหโดนอีกแล้วนะครับสับศอกแล้วก็แทงตามไปเอามาดูวงใน อาชีพแล้วนะครับใกล้เคียงกันล็อกเอาไว้ก่อนตีไม่ได้นี่กรรมการต้องแยกก่อนครับ
ขอเตือนแฟนมวยทางหน้าจอช่อง True for You ครับมีธุระป่าปังที่ไหนอย่าลุกไปไหนครับปวดหนักปวดเบานี่ก็ขอให้อั้นไว้ก่อนครับให้จบคู่นี้ก่อนครับโอ้โหเริ่มจะศอกเริ่มจะหมัดมาแล้วเอาล่ะครับหมัดมาโดนแข้งขวาคืนด้วยซ้ายครับไม่น่าจะครบยกแล้วครับออกอาวุธกันแบบนี้พี่บอล
โอ้ยรอดมาหางคิ้วซ้ายแดงแหกโค้งไปแล้วครับโอ้แอนตาซินได้แจกแล้วครับเข็มละ500 บาทนี่ครับมาตอนนี้มาชักจะโมโหแล้วเพชรเดินดงมาแต่ว่าต้องระวังอย่าไปโดนศอกอีกนะครับโอ้วันนี้ศอกอันตรายเลยครับเด่นผาด่าง
โอ้โหเรียกว่าอาวุธมวยนี่ทันกันเลยนะครับทั้งแข้งทั้งเข่า แล้วก็มีหมัดมีศอกนี่สลับอยู่ตลอดแต่เป็นเด่นผาด่างนะครับที่แม่นกว่าสับศอกเล่นเอาเปลือกตาซ้ายนะครับมีบาดแผลไปแล้วนะครับเพชรเดินดงดูว่าสถานการณ์นี้จะพลิกผันหรือเปล่านะครับจากแผลแตกนี้นะครับยังคงเดินเข้าหาแล้วครับขยับเข้าไปมีแข้งซ้ายยาวๆนำไปก่อนพอหลุดที่โดนขวาทันที
โอ้ยฟันกันไปฟันกันมาโอ้ยฟันน่ากลัวมากเลยครับเลือดก็ไหลออกมาครับหมดยก2
ของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนขอบพระคุณท่านดร.พงษ์วิเศษไพฑูรย์นะครับรองประธานคณะกรรมการบริหารของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนขอบคุณยาหม่องตราถ้วยทองมิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัวบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกฟกช้ำทาถูทาถูยาดมตราถ้วยทองเพื่อนคู่ใจขอบคุณรู้ใจประกันภัยบริษัทโยซ่าแบตเตอรี่ประเทศไทยจำกัดมหาชนสตาร์ททุกวันไปกับเราสตาร์ททุกวันไปกับโยซ่าแบตเตอรี่และคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเกมเปิดเต็มตัวจริงๆแล้วนะครับยกนี้นี่โอ้โหแลกกันทั้งศอกทั้งวงในนะครับไม่มีใครยอมใครดูว่าเพชรเดินดงก็พยายามจะเบียดจะปล้ำในนี่นะครับโดนศอกบวกอีกแล้วนะครับโอ้เด่นผาด่างนี่วันนี้งัดศอกมาเน้นเป็นพิเศษเลยครับ
อุ้ย เป็นมวยเข่าที่ศอกน่ากลัวทั้งคู่เลยครับทั้งเพชรเดินดงแล้วก็เด่นผาด่างครับไม่รู้ใครจะหล่นละครับแต่ดูแล้วมีโอ้ยนี่แหละครับใต้ศอกฟันเข้าไปมีอาการเซลงงังเหมือนกันครับ
โอ้ท่านผู้ชมชาวต่างชาตินี่ครางฮือเลยครับโอ้ยนี่ครับแม่ที่เขาบอกว่าศิลปะแม่ไม้มวยไทยนี่มาอาวุธร้ายแรงที่สุดเลยนะครับระดับโลกเลยซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์ยัดไปเพชรเดินดงเด่นผาด่างนี่แหละครับ
โอ้โหดูจังหวะดวลเข่ากันนี่ต่างฝ่ายต่างโดนเจ็บๆทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่าโอ้เด่นผาด่างนี่โดนศอกเข้าไปทำหน้าออกอาการให้เห็นมาเป็นชุดใหญ่ๆเลยนะครับแต่ก็ยังกัดฟันบวกศอกอยู่เอาแลกกันแล้วนะครับขวานคนละเล่มนะครับใครจะดีใครจะอยู่แล้วครับ
โอ้โหสุดๆเลยครับอ้าวศอก power ครับศอก power แล้วตอนนี้ไม่รู้ใครจะโดนใครกดมา กดมาว่าเด่นผาด่างแกโดนไปหน้าสะบัดไปหลายฉากเลยครับแต่ยังกัดฟันเอาอยู่ได้วงในเสียบไปครับเพชรเดินดงเสียบคืนมาเสียบไปยัดมาฟันศอกครับ
โอ้วัดดวงหัวก้อยเลยครับโอ้นี่ศึกเพชรยินดีครับโปรโมเตอร์โบ๊ทคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์โอ้ดูครับแหมบ้าเลือดแล้วครับเพชรเดินดงโอ้โหแหมแตกโอ้โหแตกเหมือนกันครับพี่อาลีน้ำเงิน
เอาละครับสงครามแล้วนะครับแบบนี้เลือดนี่ทะลักออกมาทั้งสองฝ่ายนะครับโอ้โหมาดูนะครับใครจะยืนระยะโดนอีกแล้วนะครับไม่สนเลยนะครับเด่นผาด่างก็ยังชนตลอดมีบวกด้วยนะครับแต่ว่านี่แหละครับเพชรเดินดงขยับเข้าไป ต่างฝ่ายต่างแตกโอ้โดยเฉพาะศอกนี่อันตรายด้วยกันทั้งคู่นะครับมาถึงนาทีนี้นี่ไม่รู้ใครเป็นใครแล้วครับ
ตีกันยับฟันกันเละเลยครับโอ้โหคู่นี้นี่สงครามของจริงครับสงครามบนเวทีครับ112 ปอนด์อ้าวคุณหมอแพทย์สนามนี่เหนื่อยหน่อยไม่รู้จะเย็บใครก่อนแล้วครับแบบนี้อ้าวปลายยกตีมาเสียบคืนตั้งไว้ยัดมาเสียบไปยัดมาอ้าวอีก3วิหักมาเกี่ยวเชือกไว้ได้ครับหมดยกที่3ครับ
กรุ๊ปจำกัดรับออกแบบผลิตติดตั้งงานป้ายทุกชนิดงานรับเหมาก่อสร้างออกแบบภายในครบวงจรโทรไปที่ 0860 2 ตอง 8 ขอบคุณเต็นท์รถสวยจ่าเจตผู้จำหน่ายรถมือ2ออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจ่าเจต 086 355 7893 ขอขอบพระคุณครับ
มาแล้วครับยกที่4นี่ปล่อยตัวออกมานี่แทบจะวิ่งเข้าใส่เลยนะครับเด่นผาด่างโอ้โหเปียดเข้าไปวงในดูใครจะยืนระยะได้ดีกว่ากันเอาละครับดูว่าจะเริ่มแรงขึ้นมาด้วยนะครับเด่นผาด่าง มาดูกันนะครับจับเข้าไปโอ้โห เพชรเดินดงนี่ก็พยายามจะไล่แขนโอ้ยเอาละครับโดนเปียดเอาดูว่าจะยุ่งแล้วนะครับแบบนี้ดูจะอ่อนแรงลงไปหรือเปล่าครับ
โอ้โหเร่งเต็มเกียร์เลยนะครับทางด้านเด่นผาด่างครับยกที่แล้วโดนไปหลายหลายศอกครับยกนี้ตีมาอ้าวบิดไปยัดมาครับตั้งกำแพงไว้ตี คู่นี้นี่การซ้อมนี่ต้อง 100% อย่างเดียวเท่านั้นแหละครับ เสียไปอยู่ที่แรงปลายแล้วครับ ยกอุ้ยมีศอกเราฟันคืนฟันมาแข้งซ้ายครับ
โอ้นี่ครับมาตีกันเพลินเพลินศอกก็มาครับโอ้โหดูมาฮิวเข็นเข็นจับยกตี อาจารย์นลินโอ้โหแกะแยกมาก่อนครับดูเดือดเลือดพล่านจริงๆครับพี่อาลีคู่นี้
โอ้โหเกมนี้แลกกันไม่มีใครยอมใครเลยนะครับแต่ว่ายกที่4ออกมานี่โอ้โหดูว่าจะคึกคักเป็นพิเศษเลยนะครับเด่นผาด่างเบียดปล้ำในตีเข่าได้เนื้อเน้นเน้นไหลดอกโอ้ยเพชรเดินดงก็มีจังหวะดักแทงสวยๆเอามาดูกันนะครับใครอย่ายุบอย่าย่นนะครับเอาแล้วครับเริ่มจะแรงขึ้นมาอีกแล้วนะครับเด่นผาด่างชนเข้าไปเพชรเดินดงต้องชกในเกมตั้งรับแล้วนะครับเอายกที่3นี่ก็เร่งเยอะเหลือเกินครับ
ยกนี้เด่นผาด่างแดงรถดีครับโอ้ยมาดุมากๆเลยครับ เดินขยโยกขยโยกเข้ามาครับว่ายุบไม่ได้นะครับเพชรเดินดงอ้าวล็อกเหลี่ยมนี้ล็อกเหลี่ยมนี้ว่าทำท่าจะอ่อนแรงเหมือนกันนะครับเพชรเดินดง
โอ้โหอ่ะเล่งเยอะด้วยกันทั้งคู่แต่ว่านี่ครับแหมก๊อก2มาแล้วก๊อก2มาแล้วครับเพชรเดินดงยกโอ้ยแหมเกือบเต็มข้อ <laughs> แหมในโอ้โหดูครับมาตอนนี้นี่อยู่ในช่วงยก4แหมแต่ว่าแหมนี่ครับหาตัวผู้ชนะอยู่แล้วก็แหมเดินหาเรื่องโอ้โหดูเด้งตีครับโอ้โห
โอ้โหจังหวะการจับการเค้นนะครับเด้งแต่ละเม็ดนะครับโอ้ยเด่นผาด่างนี่ดูว่าจะตีได้น้ำได้เนื้อหนักๆทั้งนั้น ดูว่าสภาพร่างกายนะครับนี่แหละครับเบียดเข้าไปแล้วนี่โอ้เพชรเดินดงทำท่าจะออกอาการยุบให้เห็นฉายเลยนะครับตอนนี้เพชรเดินดงเบียดเข้าไปโอ้แล้วก็ชวนทะเลาะตลอดชนตลอดไม่สนแล้วนะครับดูจะมั่นอกมั่นใจแล้วครับมาถึงชั่วโมงนี้โอ้โหสนุกจริงๆครับมวยคู่นี้พักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกสุดท้ายครับ
ใหม่ได้แล้ววันนี้ที่ชั้น 2 ของศูนย์การค้าสยามทาคาชิมายะ อุปกรณ์มวยไฟเตอร์โดยในหัวมิตรนครคุณสุเมธซื่อสัตย์ตบงกฎขอบคุณน้ำจิ้มดาบลันสารคามน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยพร้อมด้วยเจเจปอซาวน่าร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นโดยคุณจิ้นเจเจขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกสุดท้ายยาฉีดนี่น่าจะหลายแสนบาทด้วยนะครับ ให้กับเพชรเดินดงนะครับออกมานี่เดินต่อยหมัดฟันศอกเอาละครับแล้วก็เบียดปล้ำในเรียกเสียงเชียร์เจียวจ้าวอีกแล้วนะครับเบียดเข้าไปโอ้ยเอาละครับตัวลุกเข้าไปทำท่าสุดให้เห็นเลยนะครับนี่นะครับหมัดมวยยังประมาทไม่ได้ครับ
โอ้ย เอาฟันมาฟันมาอะไรก็เป็นไปได้ครับตอนนี้เสียงเชียร์มาแล้วด้วยครับเอาเศรษฐีใหม่จะเกิดขึ้นไหมครับยัดเข้าไปเอาเสียบมาเสียบไปเอาละครับอะไรก็เป็นไปได้ครับนี่คือศึกเพชรยินดีครับ
โอ้โห คู่คุณภาพอีกหนึ่งคู่ครับตอนนี้โอ้ยเอากำปั้นมาอีกแล้วโอ้ยมาอีกแล้วเพชรเดินดงบวกแลกกันอ้าวนี่ครับโอ้โหเด่นผาด่างมาดีที่แกก็โตโอ้ย
โอ้โหยกนี้นี่ออกมาดุเลยนะครับเรียกว่าเดินต่อยหมัดฟันศอกแล้วก็มีลูกขวางแทงเจ็บๆเหมือนกันเอาดูว่าจะช้าลงไปหรือเปล่านะครับเด่นผาด่างโดนเข้าไปหนักๆเหมือนกันนะครับยกนี้โอ้สถานการณ์นี่ถือว่ากลับมาใกล้เคียงกันอีกครั้งแล้วครับ
อ่ะคนละยกเลยครับคนละยกเลยครับอ่ะตีไปตีมามาวินาทีที่เหลือนี่โอ้ย1 นาทีกับ30 วิตื่นเต้นแน่ครับ
โอ้โหดูครับมายกไปเพชรเดินโดเด่นผาด่างนี่ครับมาเสียบแล้วคาโอ้โหอาจารย์นรินทร์บอกมากลางเวทีก่อนตอนนี้มาดูครับใครออกก่อนนี่เพชรเดินดงโอ้โหเพชรเดินดงเด่นเดินดงอ้าวมาฮึดฮึดโอ้ย
โอ้โหเอาเลยครับสถานการณ์ถือว่าใกล้เคียงกันมากๆนะครับเบียดเข้าไปนี่แหละครับโอ้ยยังมีฮึดตลอดด้วยนะครับไม่ยอมไม่ง่ายโอ้โห ดูจังหวะนี้เบียดเข้าไปโอ้เด่นผาด่างก็พยายามจะล็อกเอาไว้นะครับโอ้ยสนุกจริงๆครับ
อ่ะ1 นาทีครับ1 นาทีที่เหลือครับเดินฟันไปเอาตีแม่เด่นผาด่างก็เร่งเยอะทำท่าใจเหี่ยวทำท่าจะห้อยเหมือนกันครับ
โอ้โหนี่ครับชื่นชมเลยครับทีมงานบาสทุ่งเขาหลวงทีมงานพอหลักบุญแล้วก็แดงรถดีโอ้สุดโอ้โหดูครับมาต่างฝ่ายต่างมาเป็นชุดมาเป็นชุดโอ้โห แม่บีบหัวใจแล้วครับพี่อาลี
โอ้โหสถานการณ์นี่บีบจริงๆนะครับมาถึงตอนนี้เอาเลยครับแล้วก็ยังไม่หยุดกันด้วยนะครับทั้งคู่ ตีไม่ถนัดกรรมการแยกก่อนมาเริ่มกันใหม่กลางเวทีนะครับในช่วง 20 วินาทีสุดท้ายครับออส
ผ่านไม่ผ่านพอไม่พอครับ โอ้โห15 วิสุดท้ายครับ จะเกิดล็อกถล่มที่วิกแอร์ขึ้นหรือเปล่าครับนับถอยหลังครับ 6 5 4 3 2 1 ครับ
เอาใจจริงๆนะครับคู่นี้น่าจะมีโอกาสได้เจอกันอีกครั้งแน่นะครับแต่ว่าคงจะต้องหยุดพักสักระยะนะครับเพราะว่าเจ็บด้วยกันทั้งคู่ครับ
ครับต้องรัก